ฟังต่างชาติเถียงกันบั้งไฟไทยทำร้ายโลกจริงหรือ บั้งไฟของไทยกลายเป็นประเด็นถกเถียงระหว่างชาวต่างชาติว่าเพิ่มมลพิษให้กับโลกหรือไม่ วันสิ้นปีที่ผ่านมา เฟซบุ๊ก ของ ยูนิแลเทค เผยแพร่คลิปการปล่อยบั้งไฟ จากสถานที่แห่งหนึ่งในประเทศไทย ซึ่งมีคนเข้ามาคอมเมนต์เกือบ สองหมื่น คอมเมนต์ส่วนใหญ่เป็นการถกเถียงกันในประเด็นเรื่องผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมจากควันไฟที่ตัวบั้งไฟปล่อยออกมา ฟอริดโฮบิชบอกว่าว้าวชอบอาจได้ดูมลพิษเนี่ย ซึ่งมีคนเข้ามากดถูกใจ และหัวเราะกว่า สองพันแปดร้อย ครั้ง และมีคนเข้ามาคอมเมนต์ตอบเขาอีกนับร้อยครั้งเช่นบิชิตวอโรเคอร์ตอบกลับว่า ใช่คุณพูดถูกผมก็รู้สึกแบบเดียวกันเวลาเห็นคนที่ขับรถยนต์หนึ่งคนหนึ่งคันเพียง เพื่อสถานะปลอมๆในสังคม หรือแม้แต่คนที่ซื้ออาหารฟาสต์ฟู้ดที่ใส่ฮิปฮอปเพื่อให้ดึงดูดใจ แมทธิว เบรนแดน โรเจอร์สเข้ามาตอบฟอริดโฮบิชว่าแย่หน่อยนะที่ภูเขาไฟปล่อยมลพิษมากกว่านี้มาก เอเลน โจนส์ตอบฟอริดโฮบิชว่างั้นก็แบนการใช้ฟืนในหลายประเทศที่ต้องพึ่งพามันในการสร้างความอบอุ่น ด้วยสิทธิ์เพราะมันสร้างมลพิษทางอากาศเหมือนกัน ส่วนเกรกบอนโตว่า ห้องแอร์ขนาดใหญ่ ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์เก็บคลิปนี้ใน Facebook สร้างมลพิษให้โลกมากกว่าสิ่งนั้นอีกเพื่อน คองเมงวอตตอบกลับฟริดโฮบิชว่ามลพิษงั้น หรือเคยเห็นไหมว่า ที่สหรัฐแย่แค่ไหนทุกๆวันที่สี่กรกฎาคม วันชาติสหรัฐ เมืองที่ผมอยู่เต็มไปด้วยหมอกควัน และไม่ใช่แค่หมอกควันเท่านั้นนะยังมีควันจากพลุด้วยนี่แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่เราเจอในสหรัฐ ชอนเนสฟิริทูตอบกลับฟริดโฮบิชว่า ผู้ชายคนนี้เชียร์การปล่อยจรวดของ SpaceX อาทิตย์ละสองครั้ง เดลเบเกอร์คอมเมนต์ว่าถึงพวกนักสิ่งแวดล้อมทุกๆคนที่เห็นแต่มลพิษไปหาอะไรอย่างอื่น ทำซะบ้างนะมันโคตรสนุกอะ และยังมีฟอชรแฟงคันซึ่งเป็นคนไทย เข้าไปอธิบายไว้ว่าเพื่อให้ทุกๆคนเข้าใจนะนี่คือเทศกาลจรวด บุญบั้งไฟ ในภาคอีสานของไทยและลาว ซึ่งชาวบ้านจะผลิตบั้งไฟและยิงขึ้นน้อฟ้าเพื่อขอฝนจากพญาแถน เทพยดาของชาวไทย ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมของทุกปีและในคลิปนี้คือประเภทหนึ่งของบั้งไฟซึ่งเรียกว่า ตะไล เอ็ดวินโซลิสตอบคอมเมนต์ของคนไทยรายนี้ว่า แล้วมีบั้งไฟป้องกันฝนตกไหม เพราะที่ฟิลิปปินส์นี่ถ้าฝนตกหนักทีไรน้ำท่วมทุกทีและฮังควิคูลอเรนซ์ตอบกลับว่า ผมชอบมันมาก และอยากนำวัฒนธรรมนี้ไปบ้านเกิดผมบ้าง รูปิชชัยบอกว่า ผู้คนที่นี่คร่ำครวญถึงมลพิษทางอากาศ ผมเดาว่าคุณปั่น จักรยานและไม่ขับรถยนต์ และคนคนเดียวกันนี้ยังส่งเสียงเชียร์ตอน SpaceX ปล่อยจรวดอาทิตย์ละสองครั้ง ไบรอันเนทีวีเดอร์คอมเมนต์ว่า ไม่ปลอดภัยมากๆ มลพิษก็เยอะในเราอยู่ในทศวรรษ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เหรอ ไทยสยามบอกว่า ใช่ก็เหมือนกับที่มันออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรมรถยนต์ และอื่นๆ ในประเทศเรานั่นแหละใครสนล่ะ โมฮัมเหม็ดคลีฟาฮีบอกว่า ขอให้สนุกกับโชว์ปล่อยมลพิษ ซึ่งอริมาเซลเลมอยู่เข้ามาตอบกลับว่า ใช่ผมสงสัยว่ามันไม่ใช่มลพิษเดียวกับที่ปล่อยออกมาวันที่ สี่ กรกฎาคม หรือ หนึ่ง มกราคมหรอกเหรอ เอเนสมุสตาฟโตกลับโมฮัมเหม็ดคลีฟาฮีว่า งั้นก็อย่าใส่เสื้อผ้าสีโรงงานก็สร้างมลพิษเหมือนกัน อย่าใช้ยานพาหนะไม่ว่าชนิดไหน เพราะโรงงานก็สร้างมลพิษเช่นกันคุณควรจะเปลือยกายและเดินเท้าเปล่านะ ทอมสคอตแลนด์เล่าว่า ผมเคยไปอยู่ต่างจังหวัดของไทย ยโสธรเทศกาลนี้เรียกว่าบุญบั้งไฟ และชาวนาทำ เพื่อขอฝนรางวัลเป็นของบั้งไฟที่ขึ้นสูงที่สุดทุกคนมาหัวราน้ำสามวันสามคืน เป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมมาก เมรีอดิสันบอกว่า โอ้ไมก็อดตอนแรกคิดว่าเกิดความผิดพลาดสร้างสรรค์มากติดต่ออีลอนมัสก์สิผมมั่นใจว่าเขาต้องชอบไอเดียคุณแน่ รอมเบรเนมันบอกว่า ตลกสิ้นดีมลพิษมันเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่มองเห็นด้วยตาเท่านั้น หรือการจุดพลุในเมืองใหญ่ๆ ไม่เห็นมีใครในพูดเรื่องมลพิษทางอากาศเห็นแต่บอกว่ามันสวยดีงั้นอะไรที่ไม่เห็นคือมันไม่มีอยู่งั้นเหรอ That is funny air Pollution Christian for Liberty Comment ว่าร่มชูชีพตอนจบน่ารักมาก แต่จะดีกว่านี้ถ้ามันระเบิดออกมาเป็นพลุนั่นคือสิ่งที่ผมคาดหวังว่าจะได้เห็น เปเรนมัมเบอร์บอกว่าไม่แปลกใจที่เราหยุดโลกร้อนไม่ได้ ซึ่งชาสเฟรเชอร์ตอบกลับผู้ใช้รายนี้ว่าพลุวันชาติสหรัฐกระทบกับภาวะโลกร้อนไม่หาอย่างอื่นทำบางก็ดีนะเพื่อน ลอริเซกโลชมว่ามันเจ๋งมากที่ขึ้นไปได้สูงขนาดนั้นแล้วหมุนเป็นวงกลมแล้วปล่อยร่มชูชีพก่อนกลับสู่พื้นดินเยี่ยมมาก ส่วนอีกคลิปหนึ่ง ซึ่งเป็นการแข่งเรือหางยาวที่ปล่อยควันออกมาคล้ายๆกับกรณีของบั้งไฟก็มีการถกเถียงกันเรื่องมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมเช่นกันอาทิ เจ โอ เอ คิมบอกว่า ควันดำกับเสียงดังสนั่นในธรรมชาติที่สวยงามนี่คือสิ่งที่เราต้องการตอนนี้เหรอ เกลเนลิสบอกว่าพวกเขาควรนำเชื้อเพลิงไปใช้กับสิ่งที่มีประสิทธิภาพสะอาด และยังรวดเร็วอยู่การเคลื่อนที่ได้เร็วแต่ยังปล่อยควันดำมันเหมือนกับย้อนไปศตวรรษที่ สิบเก้า น่าเศร้าใจที่หลายคนยังยอมรับและคิดว่ามันเจ๋งอยู่ คีตมาทันบอกว่าพวกเขาไม่ได้ทำอะไรเพื่อปกป้องไม่ให้มลพิษไปถึงชั้นโอโซนเลยมีแต่ปล่อยควันดำๆนั่นออกมา ซึ่งแกวินโรเจอร์สเข้ามาตอบกลับว่าคุณสร้างความเสียหายให้โอโซนมากกว่าคนเหล่านี้ หนึ่งร้อย เท่าแน่นอน ผมไม่แน่ใจว่าคนเหล่านี้ จะเคยขึ้นเครื่องบินที่ผลาญน้ำมันหลายแกลลอนต่อเมตร หรือเปล่าคุณมาโวยกับการปล่อยควันจากเครื่องดีเซลเล็กๆน้อยๆแค่นี้เนี่ยนะ คีเยนนวิทฮาคิกนีบอกว่าเครื่องบิน เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ที่แตะระดับความสูงผลาญน้ำมัน หนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อชั่วโมง ซึ่งคีตมาทันเข้ามาตอบกลับผู้ใช้รายนี้ว่า ควันไหนๆที่ลอยไปถึงโอโซนก็แย่ทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะจากเรือหรือเครื่องบินและในขณะที่พวกเราพยายามลดการปล่อยแต่คนพวกนี้ไม่ได้สนใจเลย